มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะเบรกนี้ค่ะเรายังอยู่กันที่ภาพบรรยากาศงานบวงสรวงละครเรื่องเมียเถื่อนนะคะซึ่งหนึ่งในนักแสดงที่ร่วมเล่นในละครเรื่องนี้ก็ได้แก่หนุ่มปั้นจั่งปรมะนั่นเองค่ะมีโอกาสเจอตัวหนุ่มปั้นจั่งในงานนี้ก็เลยต้องขอถามถึงความสัมพันธ์ค่ะกับนางเอกของเขาเรียกว่าเป็นนางเอกอีกหนึ่งคนของละครเรื่องนี้ค่ะสำหรับน้องแนนกฤติพรค่ะถามก่อนเลยค่ะว่ารู้สึกไงบ้างที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องแนนค่ะเห็นเขาบอกว่าในกองถ่ายนะคะดูหนุ่มปั้นจันเนี่ยดูจะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ
take care น้องเป็นพิเศษมันคืออะไรยังไงแล้ว take care เป็นพิเศษแบบนี้ไม่กลัวหวานใจตัวจริงของตัวเองเนี่ยจะเกิดอาการงอนหรือเปล่านะจ๊ะแล้วพร้อมที่จะเปิดตัวแฟนสาวเนี่ยเมื่อไหร่คะและทำไมถึงไม่ยอมเรียกว่าแฟนสักทีนะคะสัญญากับทางค่าย
อืม ค่ะ
RS เนี่ยตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะแล้วที่สำคัญค่ะมีข่าวออกมาอีกด้วยค่ะว่านะคะหนุ่มปั้นจันเนี่ยจะไม่มีการต่อสัญญากับทางค่าย RS เป็นเพราะอะไรแต่ที่สำคัญที่สุดไม่ต่อไม่ว่าจะมีการเซ็นสัญญากับฝั่งตรงข้ามคือช่อง 3 อีกด้วย
อ๋อ
เอาสิจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังปั้นจันเขาตอบค่ะ
แนนก็น่ารักดีครับ เป็นเด็กที่มีพัฒนาการ ขึ้นเรื่อยๆ จากวันแรก จากหินเป็นต้นไม้ แล้วต้นไม้ก็เริ่มมาเป็นลมแล้วเป็นลม ตอนนี้มีชีวิตชีวาขึ้นแล้วครับไม่ผมชอบแกล้งน้องแซวตลอด มันจะมีซีนหนึ่งที่แบบว่าต้อง love scene กันต้องจูบกันอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ เขาจูบไปแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาเล่นเล่นแล้วมันไม่ถูก เขาก็เลยชักหน้าออกมา แล้วเขาก็จูบผมอีกที ใน cut เดียวนะ ซึ่งที่จริงมันควรจะ cut ก่อนแล้วค่อยเริ่มใหม่ถูกไหมผมก็บอกว่าแนน ตกลงพี่ หรือเองวะที่เสียเปรียบ <laughs> แต่ที่จริงนั่นแหละครับ ผมก็พยายาม save น้องเต็มที่แต่ว่า ก็แม่
อ่าฮะมีข่าวนี้กลัวสาวนอกวงการจะน้อยใจไหมคะ
ไม่น้อยใจหรอกครับ เพราะผมคุยกับเขาทุกวัน ผมไม่ได้คุยกับแนนเลย
เมื่อไหร่จะมีโอกาสเปิดตัวคะ
คงอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเปิดมาแล้วมัน fail แล้วครั้งนี้เขาก็แบบคือ พอเราคบกับคนนอกวงการอ่ะเขาก็เห็นข่าวเราเยอะ พอข่าวเราเยอะแบบ บางทีมันมีทั้งแง่บวกแง่ลบอะไรเงี้ยเขาก็กลัว
กับคนนี้ที่คุยมานานแค่ไหนแล้วคะ
ปีหนึ่งได้แล้วครับ
ปีหนึ่งเขาไม่น้อยใจเหรอที่ยังไม่เรียกว่าแฟน
ไม่ไม่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนเขาอยากจะอยู่ในจุดอย่างนั้นมากกว่านะตอนนี้
สันครับถามถึงสัญญานิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ จะหมดแล้วเดือนนี้นะครับ จะหมดแล้วก็
แล้วทางช่องมีแบบว่าต่อเราไหมว่าเออต่อนะอะไรเงี้ย
เรา คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วแล้วเราบอกว่าเออเราอยากจะเหมือนแบบไป เดินด้วยตัวเองบ้างอะไรเงี้ย ที่จริงเราก็แคร์ความรู้สึกของทางผู้ใหญ่ทางช่อง เพราะว่าเราก็เกิดมาจากที่นี่ ผมก็ คิดอยู่ตลอดเวลาแหละว่าที่ผมมีทุกวันนี้ก็ด้วยบริษัทนี้ที่ RS ให้โอกาสผมเฮียให้โอกาสผม แต่ณวันนี้ผมอยู่ RS มาทั้งหมด 8 ปี ถ้าผมเซ็นต่ออีก 4 ปี 5 ปี ผมก็มีลูกอยู่ที่นี่แล้วแหละ ผมก็เลยแบบเอ้ยผมอยากจะออกไปทำงานข้างนอกบ้าง แล้วก็เจอคนใหม่ ๆ บ้าง แล้วก็มันเหมือนการ upskill อ่ะ แล้วก็การเจอโลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทางบริษัทก็ยังทำงานให้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพิธีกรอะไรเงี้ย เรา
กับละคร
กับทางละครเราต้องดูอีกเหมือนกันว่าเราออกไปแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนหรือเปล่าถ้าเราไปอยู่ในมีสังกัดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมาเล่นละครให้ยากหน่อย ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ของอีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้ นี่คือเรา plan เป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วใช่ไหม
ตอนนี้กำลังจะ เซ็นอีกที่หนึ่งแต่ว่าก็เดี๋ยวบอกกันอีกทีละกันเพราะว่าตอนนี้ก็มีพอเราก็มีผู้จัดการที่คอยดูแลเรื่องพวกนี้ให้เราแล้วอะไรเงี้ย
ก็อย่างที่หนุ่มปั้นจันบอกละค่ะว่าการร่วมงานกับน้องแนทกิติพรเนี่ยเขาบอกว่าน้องเนี่ยน่ารักดีนะคะมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็มีฉาก
อืม ค่ะ
love scene ก็มีนะคะก็ต้องจูบน้องแต่ก็ต้อง safe ด้วยกันทั้งคู่นั่นเองค่ะถามว่า take care ดูแลน้องในกองถ่ายเป็นพิเศษอย่างเนี้ยเขาบอกว่าส่วนมากเนี่ยผมน่าจะแกล้งน้องมากกว่าแล้วก็จะสอนเรื่องของบทน้องเพราะว่าน้องเนี่ยยังไม่เก่งเรื่องของละครนะคะแล้วก็ไม่ได้จีบด้วยแล้วก็มีไลน์แต่ก็ไม่เคยทักไปนั่นเองค่ะถามว่านะ
อือฮึ
take care ดีแบบนี้ไม่กลัวหวานใจตัวจริงของตัวเองเนี่ยจะน้อยใจบ้างหรอคะเขาบอกว่าไม่มีครับเราคุยกับเขาทุกวันครับนี่คือเรื่องของการทำงานนะคะพร้อมเมื่อไหร่ที่จะเปิดตัวเขาบอกว่าอีกสักพักหนึ่งขอดูให้นิ่งๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คบมาได้ประมาณ1ปีแล้วนะครับแล้วที่ไม่ยอมเรียกตัวว่าแฟนหรือเปิดตัวเนี่ยไม่กลัวฝั่งตรงข้ามเขาจะน้อยใจหรอหนุ่มปั้นจันก็บอกว่าไม่น้อยใจหรอกครับเพราะว่าเราคุยกันแล้วครับเขาพอใจแบบนี้มากกว่าค่ะอ่ะจบไปเกี่ยวกับเรื่องแฟนมาเรื่องของสัญญากันบ้างค่ะเห็นบอกว่าสัญญากับทางค่าย
ค่ะ
RS เนี่ยกำลังจะหมดแล้วนะคะปั้นจันบอกว่าใช่ครับจะหมดเดือนนี้คือเดือนกรกฎาคมนี้แหละหมดแน่นอนค่ะแล้วก็คุยกับผู้ใหญ่แล้วด้วยนะคะว่าจะขอเป็นนักแสดงอิสระค่ะอยากจะเดินตามทางของตัวเองเรียกว่านะจากกันด้วยดีไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นค่ะที่ไม่ต่อสัญญาเนี่ยนะคะไม่กลัวว่าจะมีผลกระทบกับละครกับทางช่องในอนาคตไหมเขาบอกว่าต้องรอดูต่อไปครับอันนี้ตอบไม่ได้หมายถึงว่าทางช่องหมายถึงทางช่อง8นะก็ต้องรอดูนะคะส่วนเรื่องที่บอกว่านะจะมีการข้ามช่องเนี่ยเป็นสัญญาทางช่อง3เนี่ยอันนี้จริงไหมเขาบอกว่าใช่ครับอยากให้รอดูก่อนให้ชัวร์ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยว่าผู้จัดคนไหนจะเป็นคนที่ดูแลผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันเนาะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานแถลงข่าว 98.5 Click FM and FM 103.5 Present Click One Concert นั่นเองค่ะ ที่งานนี้นะคะมีหัวเรือใหญ่อย่างพี่เปิ้ลหัทยาวงกระจ่าง แล้วก็คุณออนก้าวกายสิทธิ์เนี่ยนะคะ แท็กทีมดีเจแซบซ่าจากคลื่นคลิกแล้วก็ FM1 ไม่ว่าจะเป็นดีเจแพรวดีเจแพรดีเจวินค่ะ แล้วก็รวมไปถึงดีเจแบงค์ดีเจอูดีเจเบลดีเจนุ่น แล้วก็ยังรวมไปถึงดีเจในคลื่นเนี่ยนะคะอีกมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ ที่ร่วมด้วยเหล่าศิลปินที่จะต้องคลิกทุกวันอย่าง POP 25 Hours Paradox เกซุโนวาแล้วก็เจ้าพ่อขาแดนซ์อย่างพี่เจเจตรินนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนคลับชาว iRadio เนี่ยไม่ควรพลาดเลยสำหรับคอนเสิร์ต 98.5 Click FM และ FM 103.5 Present Click One Concert นั่นเองค่ะสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 20 กันยายนเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป ก็จะจัดกันขึ้นที่บางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนั่นเองค่ะ หาซื้อบัตรกันได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาบัตรราคา 1,000 1,500 2,000 แล้วก็ 1,500 บาทนั่นเองค่ะ มีโอกาสได้เจอตัวแรปโยตัวพ่ออย่างพี่เจเจตรินอัปเดตเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าใครเนี่ยนะคะติดตามใน Instagram จะเห็นว่าพี่เจเนี่ยโพสต์ภาพที่ส่งลูกชาย 2 คนเนี่ยนะคะน้องเจ้านายแล้วก็เจ้าขุนเนี่ยไปประเทศอังกฤษต้องขอถามเลยว่าไปป่าไปทำอะไรคะถ้าไปเรียนเนี่ยคิดว่าจะส่งน้องทั้งสองคนเนี่ยไปเรียนเป็นระยะเวลายาวเลยหรือเปล่าอันนี้ไปอัปเดตกันค่ะ
อืม
น้องครับเป็นไงบ้างฮะไปเรียน
ใครอะฮะ อ๋อ ลูกๆผมใช่ไหมฮะจริงๆลูกไป summer ไงก็ไปส่งไป summer ธรรมดาเพราะเขาปิดเทอมแล้วเด็กเขาก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์ก็พอเวลาปิดเทอมก็น่าจะหาประสบการณ์เพิ่มให้ไปเจอเพื่อนเจอบรรยากาศที่มันแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นก็ส่งไปแต่ก็ให้แม่ไปส่งด้วยก็เป็นเจ้านายกับเจ้าขุนคนที่หนึ่งกับคนที่สอง
ครับ
คนที่สามปล่อยทิ้งไว้กองหลังกับผมที่กรุงเทพนี่ก็ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่ครับ
กี่เดือนครับไปครั้งนี้
โอ้ยไปประมาณเดือนกว่าเองครับก็ เป็นครั้งแรกของพวกเขาที่แบบห่างพ่อแม่เดือนกว่าที่ไปอยู่เองอยู่กินเองอะไรเองทำทุกอย่างเองก็เป็นการฝึกกับเด็กลูกผู้ชายอะฮะพอตอนนี้เขา11ขวบกับ13ขวบก็ต้องไปฝึกฝนเองอะไรเองก็ ตอนนี้ไปอยู่ได้ประมาณ 4-5 วันละตอนช่วงวันสองวันแรกก็ได้ยินมาว่าก็ครวญครางเล็กน้อย
อ่า
ก็ธรรมดาของเด็กก็มีครวญครางยังไม่อยากกลับบ้านบ้างอะไรบ้าง
อย่างเรา อย่างเรา
ก็ห่วงนะครับแต่ให้แม่ไปส่งแล้วก็เช็คโรงเรียนดีๆว่าโรงเรียนมันปลอดภัยอะไรไหมเพราะเราต้องเตรียมการมาตั้งนานแล้วไปถึงก็คงเป็นห่วงในมุมของว่าเอ้ยมันจะอยู่คนเดียวได้ไหมตั้งแต่โตมาจน11ขวบ13ขวบเนี่ยมันก็อยู่กับพ่อแม่ตลอดเราเจอทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอยู่เองแล้วต้องแบบ มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่เองกินเองอะไรเองดูแลเองทุกอย่างเสื้อผ้าซักผ้าอะไรต้องทำเองหมด ก็แอบเป็นห่วงแต่ว่าดูๆแล้วก็น่าจะรอด
แต่อย่างเราก็สงสารเหมือนกันเห็นก็โพสต์ไอจีแบบเวลา
คือมันก็ธรรมดามันคิดถึงไงเพราะว่าเราแบบอยู่กับลูกจนเขา คือเขามันยังไม่ได้อยู่ห่างอะไรกันเลยอ่ะไม่เคยแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดตอนคืนก็ส่งนอนตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นห่วงแต่ว่าผู้ชายยังไงก็เขาก็น่าจะเอาตัวรอด
แล้วอย่างนี้จะให้ไปเรียนยาวเลยนะฮะ
อันนี้คือการลองดูขั้นพื้นฐานก่อนว่าเขาอยู่ได้เปล่าว่าเขาใช้ชีวิตของเขาเองได้เปล่าถ้ามันได้ก็น่าจะดูอนาคตว่าถ้าเขาอยากจะเรียนก็ค่อยเรียนต่อแต่จริงๆเรียนที่ในเมืองไทยอย่างเรียนอินเตอร์อะไรที่เมืองไทยมันก็โอเคนะโอเคแต่เพียงแต่ว่าไป summer ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเฮ้ยอยากพ่ออยากจะเรียนอันนี้อันนั้นต่อก็คงจะต้องส่งต่อไป
อืม
ค่ะก็อย่างที่พี่เจเขาบอกว่าส่งน้องเจ้านายแล้วก็เจ้าขุนเนี่ยไปเรียนซัมเมอร์เป็นระยะเวลา
ค่ะ อืม
1 เดือนกว่าค่ะ เรียกว่าไปหาประสบการณ์ที่โน่น คือตอนแรกไปเนี่ยมีงอแงแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจอเพื่อนใหม่เจอบรรยากาศใหม่ๆ เขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยราบรื่นดีมากๆเพราะถามว่าจะเล็งให้น้องเนี่ยไปเรียนต่อแบบยาวๆเลยไหมพี่เจบอกเลยว่าลองดูคราวนี้ก่อนว่าจะอยู่ได้ไหม แต่ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยทั้งน้องและเจ้านายแล้วก็เจ้าขุนเนี่ยถ้าอยากไปเรียนที่โน่นจริงๆไม่ว่าอะไรไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าเพื่ออนาคตของลูกเนาะ ตอนนี้ก็ปูทางไปก่อน ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เรื่องความหล่อนี่หล่อไม่แพ้คุณพ่อเลยนะ
ถูกต้อง
สามเจ้าสมุทรของเขาเนี่ยนะคะสามคนเนี่ยนะคะอ่ะมาต่ออีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
จากหน้าของเว็บไซต์รักดารากันบ้างดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นข่าวที่หนาหูมากๆค่ะสำหรับข่าวการเลิกลากัน หรือเตียงหักนะคะระหว่างนะเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับเอชมสวัสดิ์อัศวเหมค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะในเว็บไซต์รักดาราเขาลงแบบนี้เลยค่ะว่ากระชอนออนไลน์เผยโฉมสาวที่ทำให้ขาเตียงเจนนี่เอสันค่ะเขาบอกว่าเป็นข่าววิพากษ์วิจารณ์เหตุกระแสข่าวเจนนี่แล้วก็เอชมสวัสดิ์ค่ะ ชาวโซเชียลมีเดียระบุเป็นเพราะหญิงสาวหน้าใสคนหนึ่งค่ะ พร้อมจับประเด็นเชื่อมโยงจากการโพสต์ภาพรถที่นักการเมืองคนดังใช้ขับ และเจตสกีที่นักแสดงสาวเคยขี่ ด้านแหล่งข่าวคนใกล้ชิดบ้านชมสวัสดิ์นะคะยังบอกอีกด้วยนะคะว่าไม่เห็นนักแสดงสาวเนี่ยมาร่วมเดือนกว่าแล้วค่ะเขาบอกว่าล่าสุดค่ะกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์นะเกี่ยวกับนะการวิพากษ์วิจารณ์ถึงสาเหตุที่ทำให้มีกระแสข่าวนี้ออกมาเรื่องเตียงหักเจนนี่เอ๋เนี่ยนะคะ โดยระบุว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องค่ะ
ค่ะ
กับหญิงสาวหน้าใสนางหนึ่งที่เป็นพริตตี้นะคะแล้วใช้ชื่อในอินสตาแกรม@ปุยนุ่นนะคะด้วยการเชื่อมโยงแล้วก็ข้อความที่เจ้าตัวนั้นโพสต์ผ่านอินสตาแกรมนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะเป็นที่ฮือฮานะก็คงจะเป็นการโพสต์ภาพของรถแข่งนะคะคนเขาเรียกว่ารถแข่งรถเครื่องประจำตัวของพี่เอ๋เนี่ยนะคะหมายเลข
อือฮึ
28 ซึ่งเป็นรถที่นักการเมืองคนดังเนี่ยใช้ขับในการแข่งขันพร้อมกับโพสต์ข้อความแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องแข่งขันกับใคร แข่งกับตัวเอง555
เออ
เข้าใจว่าไง
นะน่าทุกคนน่าจะเข้าใจเหมือนกันขอไม่ออกความเห็นดีกว่าค่ะ
นะก็บอกว่านอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีภาพเจ็ตสกีนะที่เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าเจ็ตสกีตัวนี้นะมีลักษณะคล้ายคลึงอันเดียวกับที่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเคยขี่แล้วก็เคยโพสต์ถ่ายเมื่อครั้งยังรัก
อือฮึ ใช่ค่ะ
กับเออยู่
ถ้าเห็นภาพแล้วเนี่ยเท่าที่วิเคราะห์แล้วก็สังเกตดูเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นลำเดียวกันสีเดียวกัน
เดียวกัน นี่ไงรถก็เป็นหมายเลขเดียวกันคันเดียวกัน
ใช่แล้ว
และเขาบอกว่าล่าสุดค่ะเขาบอกว่านะคะพริตตี้สาวหน้าใสคนนี้น้องปุยนุ่นค่ะยังได้โพสต์รูปรถคันงาม ป้ายทะเบียนเป็นสมุทรปราการอีกด้วย เอาสิ
เออ ทุกอย่างเนี่ยที่เขาโพสต์ออกมาสำหรับพริตตี้คนนี้หน้าหวานหน้าใสเนี่ยคือมันเชื่อมโยงกันได้หมด
เชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะเขาบอกว่าที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่มีการพูดถึงเรื่องนี้ล่าสุดค่ะ เมื่อทีมข่าวได้ตรวจสอบไปยังอินสตาแกรมของเจ้าตัวซึ่งก่อนหน้าเปิดสาธารณะก็พบว่าได้มีการตั้งค่าเป็น private แล้ว
อือหือ
คือเป็นส่วนตัวแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ขณะที่ในส่วนของอินสตาแกรมของสาวเจนนี่กับสามีที่เรารู้กันดีนะคะ ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่ได้มีการโพสต์รูปหวานๆเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ถ้าเรายังจำกันได้ตั้งแต่วัน ก่อนที่จะเปิดตัวที่เป็นรูปสัญลักษณ์ว่าจะเป็นรูปมือรูป
JA อะไรอย่างงี้
อะไรประมาณแบบนี้ที่เราเห็นกันนะจนกระทั่งประกาศแต่งงานเขาเรียกว่าจดทะเบียนสมรสการสายฟ้าแลบ
ค่ะ อือฮึ